Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเรียนรู้ตลอดชีวิต
กิจกรรมเด่น ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
Self Development ต่อยอดจากการพิมพ์ลายใบไม้ลงบนผ้า Eco Printing เราลองมาพิมพ์ลายใบไม้ลงบนแก้วกันบ้างค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่างาน Eco Print มีวิธีการทำอย่างไร และมีความยุ่งยากแค่ไหน ใช้เวลานานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการทำ กันได้เลยค่ะ
วัสดุที่ใช้มีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลย 1 แก้วซับลิมิชัน 2 สารส้มบดละเอียด 3 โซเดียมอะซิเตต 4 เบกกิ้งโซดา 5 ผ้ายืด 6 พลาสติกแรป 7 เทปใส 8 ใบไม้ ใบไม้ที่สามารถพิมพ์ลายลงบนแก้วได้ และติดสีโดดเด่นมีใบสักอ่อน ใบสบู่เลือด และยอดอ่อนใบคูณ จากนั้นเรามาผสมสารช่วยดึงสีจากใบไม้หรือมอร์แดนต์กันค่ะ และนำผ้ายืดมาแช่ทิ้งไว้อย่างน้อย 6 ชั่วโมง แล้วนำตากแดดให้แห้ง เริ่มวางลายใบไม้ลงบนแก้วตามจินตนาการได้เลย หรือใช้วิธีการตัดใบไม้เป็นรูปร่างต่างๆ หรือเป็นตัวอักษร จากนั้นใช้ผ้าที่แช่มอร์แดนต์จุ่มน้ำบิดหมาด วางทับลงบนใบไม้ ติดเทปใสให้แน่น แล้วห่อด้วยพลาสติกแรปให้รอบ นำไปนึ่งด้วยอุณหภูมิ 90 องศา ใช้เวลาในการนึ่งอย่างน้อย 1 ชั่วโมงครึ่ง เย้สำเร็จแล้ว แก้วพิมพ์ลายใบไม้จากธรรมชาติล้วนๆ ที่มีใบเดียวในโลก
ในยุคปัจจุบันงานแฮนด์เมดหรืองานคราฟต์ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะเป็นอีกหนึ่งงานฝีมือที่สร้างรายได้ให้กับคนที่มีไอเดียและความสามารถด้านการออกแบบเฉพาะตัว เพื่อเปลี่ยนงานอดิเรกให้เป็นรายได้ด้วยมือของเรา แถมยังช่วยสร้างความผ่อนคลายจากความเครียดได้อีกด้วย งานคราฟต์หรือที่เรารู้จักกันในนามของงานฝีมือ เป็นงานที่ต้องอาศัยความประณีตและพิถีพิถันในการสร้างสรรค์ เพื่อให้ผลงานที่ออกมาแต่ละชิ้นสวยงามและทรงคุณค่า เหมาะที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย เสน่ห์ของงานคราฟต์ถูกถ่ายทอดลงบนชิ้นงานนั้นๆ ได้อย่างงดงามและคงความเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ตามบุคลิกและไอเดียของผู้สร้างสรรค์งาน คิดถึงงานคราฟต์คิดถึงเรา ศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเพชรบูรณ์ สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย และมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆเช่นนี้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ